สวัสดีครับ พบกับผมดอทนิสสันแชมเปี้ยนฮะจากนิสสันบิด พี เค สาขาปิ่นเกล้าครับ คลิปนี้ฮะเราจะมาเจาะลึกเจ้าตัวนิสสันเทอร่ากันครับ เนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับผมทำออกมาเพราะว่าอยากให้ดูรถก่อนนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะครับ เพราะว่ามีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะฮะบอกว่า เทอร่าเนี่ยเปลี่ยนแค่ไฟหน้านะฮะแต่เราบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้ครับเราจะมาบอกความลับของนิสสันเทอร่าว่าเขาเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะผมบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ไฟหน้า แต่ที่เปลี่ยนนั้นเกือบทั้งคันครับผม เริ่มต้นนะฮะราคาก่อนเลยนะครับเป็น best of the class เลยนะสำหรับราคานะครับถูกที่สุดในตลาดสำหรับตัวท็อปนะฮะ เทอร่านะฮะตัวท็อปราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ สี่คูณสี่ นะฮะ สี่คูณสอง ตัวท็อปนะฮะราคาอยู่แค่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทสำหรับตัวเริ่มต้นนะครับตัวมาตรฐานราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ้าตัวเทอร่านะฮะให้เครื่องยนต์มาขนาด สองจุดสาม ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะฮะรอบที่ทำงานของเขาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบถึง สองพันห้าร้อย รอบนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเครื่องตัวเดิมนะครับแต่นิสสันนะฮะ เขาปรับจูนมาใหม่เพื่อให้แรงขึ้นนะครับอัตราเร่งแซงดีขึ้นแน่นอนครับนิสสันเขาปรับพัฒนามาอย่างดีแน่นอนนะครับไม่ไม่ไม่ใช้เครื่องเดิมใช้เครื่องเดิมแต่เขาปรับจูนกล่องให้มันดีขึ้นนะครับเพื่อให้อัตราเร่งแซงนั้นดีขึ้นนะครับ สิ่งต่อมานะครับ ไฟหน้านะฮะนี่เขาบอกเลยว่าเป็น ตัวเหมือนของนาวาร่านะฮะใช้โคมเดียวกับนาวาร่าเลยต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่นะครับตัวนี้นะเป็นของเทอร่านะครับไม่สามารถใช้ทดแทนกันได้นะครับเป็นไฟ Quad Eye แอล อี ดี สี่ ดวงนะครับ แอล อี ดี ให้ สี่ ดวงเลยเปิดปิดไฟอัตโนมัตินะครับ ปรับระดับก็อัตโนมัตินะเขาปรับให้เลยนะครับ ส่วนตัวไฟหน้า แอล อี ดี ตัวนี้นะครับเขาจะเพิ่มความสว่างให้มากกว่าปกติถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สว่างมากกว่ายังไงนะครับ แอล อี ดี ถ้าเป็นของ Navara เนี่ย การกระจายแสงจะน้อยกว่านะครับแต่ถ้าเป็นของเทอร่าเขาจะกระจายแสงได้กว้างกว่านะครับ เวลาขับกลางคืนนะครับเราจะมองเห็นได้ชัดเจนกว่าตัว Navara นะครับเพราะว่าการกระจายแสงของเขาได้มากกว่านั่นเองนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัวไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับให้ความสว่างที่ชัดเจนแน่นอนนะครับเพราะเป็นหลอด แอล อี ดี ให้เลยนะครับแล้วก็มีนี่ นะเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์หน้าสี่จุดนะครับ เรดาร์ด้านหน้านะครับเพิ่มความสวยงามด้วยโครเมียมจัดมาให้เลยแบบนี้นะครับสำหรับตัวเทอร่านะที่เขาเปลี่ยนมาตัวหน้านะเฉพาะภายนอกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปครับมีอะไรอีกนะฮะภายนอกก็จะเป็นล้อแม็กนะครับล้อแม็กเราเปลี่ยนลายใหม่นะครับ เราเปลี่ยนลายใหม่นะเป็นขอบสิบแปดนะครับ ถามว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นขอบยี่สิบ ได้ไหมได้นะผม ไม่จำกัดนะครับนิสสันเขาก็บอกมาแล้วถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนเปลี่ยนได้แต่โดยเทคนิคแล้วนะครับนิสสันบอกว่าขอบสิบแปดเนี่ยเขาทดสอบมาแล้วนะครับเรื่องของการเปลี่ยนน้ำมันนะครับการโยนตัวของตัวรถตัวถังรถนะครับเขาก็เลยบอกว่ามันเกาะยึดถนนได้มากกว่าสิ่งหนึ่งนะครับจานเบรกนะเขาปรับขนาดให้ใหญ่ขึ้นนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนนะเพื่อการเบรกที่ดีขึ้นนะครับมีขนาดถึงสามร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะเขาจัดมาให้เลยนะครับส่วนจานเบรกนะครับเป็นดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อนะจัดให้เลยนะครับซึ่งตัวเดิมนะครับจะเป็นดิสเบรกแค่คู่หน้าด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนิสสันเทอร่าตัวนี้เนี่ยภายนอกเขาเพิ่มมาให้เลยนะครับเป็นดิสเบรกให้ทั้งหมดสี่ล้อนะครับขนาดใหญ่การเกาะยึดถนนการเบรกจะทำงานได้ดีกว่าปกติแน่นอนนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าอีกจุดหนึ่งนะครับต่อมานะครับด้านหลังเดี๋ยวเชิญฮะ ว่ามีอะไรอีกนะครับสปอยเลอร์นะครับเขาจะเปลี่ยนเป็นตัวสปอยเลอร์ทรงใหม่มาให้นะครับจากเดิมจะเป็นอีกแบบนึงนะฮะแต่ตัวนี้จะเปลี่ยนแบบมาให้นะฮะลักษณะจะไม่เหมือนกันถ้าสังเกตดีๆนะครับ ครีบฉลามด้านบนนะครับจากเดิมนะเขาเปลี่ยนมาให้เลยนะครับจากเดิมจะเป็นตัวเสาวิทยุแต่ตัวนี้จะเป็นครีบฉลามมาให้นะครับราวหลังคาจากเดิมเป็นสีดำนะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีเงินให้นะเปลี่ยนแค่สีแต่บอกเลยว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยออกแบบมาแล้วว่าเป็น world class แน่นอนเพราะว่านักออกแบบเนี่ย เขาวิจัยมาแล้วนะครับทั่วโลกเขาชอบสีไหนนะครับบอกเลยว่าออกเทอร่าไปนะนิสสันทุกรุ่นนะครับเป็น world class แน่นอนนะครับส่วนไฟท้ายนะ ออกแบบมา มากยิ่งขึ้นนะครับดูดูยาวดูยาวขึ้น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับเป็นหลอด แอล อี ดี ทั้งหมดเพิ่มความสวยงามและความสว่างไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับคันหลังเขาจะได้เห็นได้ง่ายขึ้นนะ เซ็นเซอร์ท้ายนะครับมาให้อีกสี่จุดนะครับพร้อมฝาท้ายแบบ auto lift นะครับ เปิดให้เลยนะเป็น auto lift เปิดให้เลยนะครับใช้งานง่ายนะครับเซ็นเซอร์ง่ายกว่านะเซ็นเซอร์เตะทีเดียวขึ้นเลยง่ายกว่าปกติแน่นอนนะครับส่วนการใช้งานไม่ยากนะครับสามารถตั้งระดับสูงต่ำได้เดี๋ยวผมจะบอกอีกว่าอีกคลิปนึงนะครับว่าการใช้งานของเขาเป็นยังไงนะครับโอเค นี่การเทคนิคการปิดนะครับใช้งานง่ายไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับเจ้าตัวนิสสันเทอร่านะ ที่เขาเปลี่ยนมาโอเคไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับจะมีกล้องมองหลังเป็นแบบภาพนะจะเป็นกล้องตัวนี้นะครับเป็นกล้องตัวนี้นะครับ เขาจะมีเป็นกล้องให้ในกรณีที่ ผู้โดยสารตอนหลังนะครับตอนหลังเนี่ยเปิดหน้าจอขนาด สิบเอ็ด นิ้วนะครับเป็นจอกลางเมื่อไหร่นะครับเขาจะไม่สามารถมองกระจกหลังเห็นแน่นอนนะครับตัวนี้นิสสันเขาก็เลยจัดมาให้นะเป็นกล้องเป็นกล้องมองหลังนะครับเชื่อมต่อกับตัวกระจกมองหลังให้เลยนะเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในขณะขับขี่นะครับก็ดีดีดีกว่าเดิมนะผมบอกเลยว่าดีกว่าเดิมนะมีแค่คลิกกับ เทอร่าเท่านั้นที่ทำออกมานะครับเป็นเจ้าแรกๆของตลาดเลยที่ใส่ใจลูกค้าขนาดนี้ทำทำ option ตัวนี้ออกมาให้นะครับส่วนนี่อักษรนะครับเทอร่าเขาติดมาให้เลยนะครับเป็นตัวเทอร่าแล้วก็โลโก้นะฮะ สี่คูณสี่ วี แอล จัดมาให้เลยครบๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับเจ้าตัวนิสสันเทอร่าภายนอกเราก็มีอยู่ประมาณนี้ที่ปรับเปลี่ยนเพิ่มเข้ามานะครับส่วนภายในยังไงก็จะเป็น อี พี ต่อไปนะครับฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นิสสันอีซี่ ดอท คอม หรือแอดไลน์มาหาเราได้ที่ แอท นิสสันอีซี่ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์สั่นกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารให้เราด้วยนะครับ